ทำไมหนูไม่กล้าลงไป
ต้องสองคน
แม่หนูอยากลงไปมั่งนะ
หนูอยากลง
เลยวะ กบปลาไหลมั่ง ปลา
<laughs> หนูลงไปไม่ได้หรอกค่ะหนูเปียกแน่ๆเลย
ไม่ใช่หนูแค่ขอกระโปรงขึ้นรถจะไปโรงเรียน
ก็ระบบนิเวศก็มี น้ำมีปลา มีพืช มีกบ มีเขียด
ไอ้คอกอะทำไว้เพื่ออะไรอะ
อ๋อตัวนี้
เต่ากบตัวเบลอเลยออมเห็นเปล่านั่น
บ่มีกบมัน
อะไรอ่ะ
ทำไว้ทำไมนะคะ
น่ากบกบกบ
อ้าวมันบลม
ทำไว้เพื่อให้มันเกิดไรแดงเกิดอาหารธรรมชาติให้กับปลาครับ
อ๋อ
ตัวว่าเอฟเลยอ่ะ
เลี้ยงกบนำ
กบอบอบอ่ะ
ตัวก็คือ
เห็นยังออม
กบตัวมาเริ่มเลย
อืม ตาดี
อยู่ในข้อ
คอก
ตีแล้วอุ้ย
มีคอกด้วย ให้เกิดลายแดงเกิดอะไร มันมีอะไรอยู่ข้างล่างเหรอ
แม่ลองจบไปในน้ำเลยปลาจะไปไม่ได้
โอ้ยก็อีกแล้วรู้ไฟฟ้าแล้วเนี่ย